ครับก็วันนี้ก็เป็นการประชุมบูรณาการการปฏิบัตินะครับ สำหรับการเตรียมการของภาคีเครือข่าย นะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการที่จะดูแลประชาชน ในการเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี 2567 ในปีนี้นะครับซึ่ง ปีนี้มีวันหยุดเทศกาลปีใหม่ 4 วัน นะครับตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม 2566 ไปถึงวันที่ 1 มกราคม 2567 นะครับซึ่งก็คาดว่าจะมีพี่น้องประชาชนในการเดินทางกลับภูมิลำเนาไปฉลองเทศกาลเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะใน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็คาดว่าจะมีปัญหาการจราจรในการเดินทางของพี่น้องประชาชน นะครับซึ่งในมาตรการการปฏิบัตินะครับในส่วนของตำรวจภูธรภาค 3นะครับก็ได้มีการสั่งการนะครับแล้วก็บูรณาการการปฏิบัติกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายปกครองตำรวจทหารสาธารณสุขนะครับแล้วก็ปภ.จังหวัดนะครับแล้วก็ หน่วยงานแขวงการทาง หน่วยงานมูลนิธิอาสาสมัครนะครับเจ้าที่ขนส่งในการที่จะ คอยดูแลจัดกำลังเจ้าที่ตำรวจแล้วก็ หน่วยงานนะครับของตนในการที่จะระบายการจราจร นะครับสำหรับการเดินทาง ก็ จะดูแลทั้งไปทั้งกลับนะครับซึ่งในปีนี้ก็คงเช่นเดียวกับทุกปี นะครับในส่วนของไฮไลท์ก็คงจะเป็นเรื่องของการที่ จะมีการเปิดใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์ M6 นะครับซึ่ง จะเป็นการ ระบายการจราจรบนถนนมิตรภาพด้านล่างนะครับตั้งแต่ช่วงเขตหนองสลายอำเภอปากช่องนะครับต่อเนื่องมาจนถึงเขตเลี่ยงเมืองนะครับบายพาสเขตอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับก็จะเปิดต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมานะครับ ในทุกปีที่ผ่านมาก็จะเปิดแค่ปีนี้ก็เปิดเพิ่มมาอีกระยะทางอีก12กิโลเมตรเศษนะครับรวมระยะทางในการเปิดมอเตอร์เวย์ M6 นะครับในส่วนของโคราชเนี่ย รวมทั้งสิ้น 77.5 กิโลเมตรนะครับก็จะเปิดทั้งไปทั้งกลับนะครับแล้วก็ปีนี้จะเปิดเริ่มใช้นะครับตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2566 เป็นต้นไปนะครับไปจนถึงปีใหม่ นะครับก็ จะเปิดบริการใช้เส้นทาง 24 ชั่วโมงนะครับทั้ง2ขานะครับทั้งขาออกจากกรุงเทพมหานครและก็ขาเข้ากรุงเทพมหานคร นะครับเงื่อนไขในการใช้เส้นทางก็คงเป็นรถ4ล้อขึ้นไปนะครับก็ ประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องการใช้ ความเร็วก็ขอให้ขับขี่ไม่เกิน 80 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ห้าม หยุดจอดแวะพักนะครับเพื่อไม่ให้เกิด อันตรายในการเดินทาง นะครับในมาตรการการปฏิบัตินะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเจ้าที่ตำรวจทางหลวงแขวงการทางนะครับก็ จะดูแลในเรื่องการเดินทาง นะครับก็จะมีมาตรการ ในการดูแลระบายการจราจรนะครับในจุดที่คาดว่าจะมีปัญหาการจราจรก็คงจะเป็นจุดเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเนินกลางดงนะครับเนินคลองไผ่ นะครับต่างระดับสีคิ้วนะครับแต่ในมาตรการการแก้ไขปัญหานะครับเราก็เข้าประจำจุดในการคอยอำนวยความสะดวกการจราจรนะครับแล้วก็ ในอีกมาตรการหนึ่งคือการเปิดใช้ช่องทางพิเศษนะครับในจุดที่คาดว่าจะมีปัญหาการจราจร นะครับในมาตรการการปฏิบัติก็จะใช้ การอำนวยความสะดวกการจราจรแบบเขตต่อเขตพื้นที่ต่อพื้นที่นะครับแล้วก็จะประสานการปฏิบัติในพื้นที่รอยต่อนะครับระหว่างอำเภอระหว่างภาคนะครับโดยเฉพาะบนถนนมิตรภาพก็จะเป็นในช่วง เขตมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีต่อเนื่องเขตกลางดงอำเภอปากช่องนะครับ จุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์ก็ มีอยู่นะครับจะเริ่ม ขึ้นตั้งแต่ศูนย์สุนัขพักพิงจรจัดที่เขตหนองสลาย นะครับแล้วก็จุดลงที่1ก็มาที่จุดลงต่างระดับสีคิ้วนะครับบ้านหนองรี นะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปนะครับไปลงที่ จุดที่3ก็คือ บายพาสเลี่ยงเมืองนะครับโพกลางนะครับแล้วก็สำหรับพี่น้องประชาชนที่เดินทางต่อเนื่องนะครับไปจังหวัดขอนแก่นก็เชื่อมต่อเส้นทางวงแหวนทางหลวงหมายเลข290นะครับต่อเนื่องเขตจอหอแล้วก็จะ ไปทางขอนแก่นบนถนนทางหลวงหมายเลข2ที่บริเวณ ต่างระดับขนส่งแห่งใหม่นะครับตรงนี้ก็เป็นมาตรการในการดูแลอำนวยความสะดวกการจราจร นะครับก็ ในการเดินทางนะครับก็คงจะต้องเรียนประชาสัมพันธ์ฝากถึงพี่น้องประชาชนในการเดินทางก็คงขอให้เตรียมความพร้อมในการเดินทางมีการวางแผนการเดินทางทั้งในเรื่องของยานพาหนะแล้วก็ สภาพความพร้อมของผู้ขับขี่นะครับก็คงฝาก ช่วยทยอยการเดินทางนะครับ ก็คง ง่วงไม่ขับเมาไม่ขับนะครับแล้วก็อย่าใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับทางเจ้าที่ตำรวจในทุกพื้นที่ก็จะมีมาตรการในเรื่องการตั้งจุดตรวจผันวินัยจราจรนะครับเพื่อการป้องกันเหตุนะครับเพราะว่าปัญหาการเดินทางของพี่น้องประชาชนก็จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับในช่วงเทศกาล แล้วก็ในช่วงการคุมเข้ม ช่วง7วันอันตรายนะครับก็คงจะ ประสานทางหน่วยงานฝ่ายปกครอง นะครับได้มีการตั้งด่านชุมชน นะครับในเส้นทางเลี่ยงทางรองนะครับนอกจากเส้นทางถนนมิตรภาพหมายเลข2แล้วนะครับก็จะมีเส้นทาง เลี่ยงนะครับอีก3เส้นทางก็คือเส้นทาง ที่1คือเส้นทาง ถนน304นะครับกบินทร์บุรีวังน้ำเขียวแล้วก็ปักธงชัย นะครับเส้นทางที่เส้นทางช่องเขาตะโกนะครับทางหลวงหมายเลข348นะครับ เขต จังหวัดสระแก้ว นะครับต่อเนื่องนะครับเข้าเขตโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็เส้นทางสุดท้ายก็คือเส้นทางสระบุรีม่วงค่อมนะครับ2256ก็ต่อเนื่องเข้าเขต หินดาดอำเภอ ด่านขุนทดนะครับสำหรับพื้นที่อีสานตอนบน นะครับในมาตรการการปฏิบัติเราก็จะใช้กำลังพล เจ้าที่ตำรวจในการดูแลการจราจรก็ประมาณ 4,000 กว่านาย นะครับแล้วก็ไม่รวมด่านชุมชน นะครับทางเลี่ยงทางรองนะครับก็จะมีทางแขวงการทางนะครับแล้วก็จะมีแผนในการเผชิญเหตุ ทางฝ่ายสาธารณสุขนะครับร่วมกับเจ้าที่มูลนิธิ นะครับก็คงหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาไปฉลองเทศกาลด้วยความสะดวกและก็มีความปลอดภัยในการเดินทางให้มากที่สุดครับ